ขาบอดีครับชื่อกระตังนะครับเป็นพ่อค้าขายรถมือสองนะครับผมก็เราเจอปัญหาทุกคันเลยที่มาปัญหาแรกๆก็เลยคือมีล้อคีดควรรอยไฟหน้าเนี่ยเหลืองมาเชอยขายอย่างนี้ไปก็คงไม่มีใครเอาใช่ไหมครับก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์แค่นะครับเป็นตัวช่วยของผมอย่างดีเลยเพราะว่าเขาทําได้หลายอย่างมากเช่นนี่ไฟเหลืองแก้ได้ลออคีดควรก็แก้ได้ ไม่ต้องไปทิ้งอู่เป็นอาทิตย์นะครับผมแล้วก็ต้นทุนนี่ถูกมากๆมาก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 ถูกมากๆที่เราใอยทาสีนี่ห้าหกพันเรามาลองดูกันมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเริ่มจากไายหน้านะครับที่เหลืองหมองอย่างนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ได้ขนาดไหนเดี๋ยวไปพิสูจน์กันเริ่มไหยนะครับนี่นะครับธรรมดาเลยทาเช็ดยังไงก็ไม่ออกเหลืองเหมือนเดิมดูนะเรามาลองกัน เอาแค่นี้พอนะครับโอ้โหถือว่าเห็นความแตกต่างมากเลยนะนน้ำยาไม่กี่ร้อยได้ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมครับ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นะครับติดต่อได้เลย